โอ้โห นี่เจ้าปลาดีขนาดกำลังดีเลย รู้สึกว่าจะเป็นปลากระเบน โอ้ เป็นโชคของผมจริงๆที่ปลากินเหยื่อของคันเบ็ดที่เบากว่าซึ่งมีโอกาสทานไม่ไหว ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวที่แล้วแน่นอนครับ ที่เมืองไทยเบ็ดที่ไม่เหมาะสมจะถูกปลากระเบนทำพังเป็นสิ่งที่ผมไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นอีก ผมจำกัดแค่สิ่งที่คันเบ็ดนี้สามารถรับน้ำหนักได้เท่านั้น มันขยับแล้วนะครับตอนนี้ และดูเหมือนว่า ก้นแม่น้ำสูงขึ้นเพราะต้นไม้ที่ตายแล้ว แค่โดนตอหนึ่งปลาก็จะหลุดไปนะครับ ดังนั้นผมจะต้องระวัง ตอนนี้ผมออกมาจากเกาะที่มีตอไม้อยู่แล้วนะครับถ้าเราล่องน้ำตามกระแสน้ำไปเรื่อยๆนะเราอาจจะหลุดไปจากตอได้แล้วเราก็จะเข้ามาใกล้ชายหาดอยู่ในที่ที่ไม่มีกระแสน้ำแล้วเราจะค่อยๆล่อให้มันมาที่น้ำตื้นแล้วก็จัดการกับมันไงล่ะครับ ดังนั้น เพราะคันเบ็ดที่แข็งแรงน้อยกว่า เราจึงต้องกำจัดแรงดึง ดังนั้น ผมจะต้องคอยดูเอาไว้ตลอดเวลา ตอนนี้เราใช้เบ็ดคันนั้นมากกว่า หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับอย่างน้อยผมก็ยังจับพิรันย่าปลาดุก และโดราโดได้ แต่ว่าปลาที่ตกได้นะ อาจจะมีขนาดใหญ่กว่าผมสองเท่า และมันจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่ และตอนนี้มันก็ผ่านไปสองชั่วโมงสิบนาทีแล้วแล้วนะครับเนี่ย โอกาสเริ่มลดน้อยลงทุกที อะไรจะไปก่อนกันกระเบนเบ็ด หรือว่าผมกันแน่โอ้ได้แล้ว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  หลังจากสิบเอ็ดวันอันทรหดในการตกปลา ผมก็ตกได้ปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ผมเคยตกได้ มันหลุดออกมาจากก้นแม่น้ำสองสามครั้งแต่ส่วนใหญ่มันจะมีน้ำหนักมีการเคลื่อนไหว บางครั้งมันขึ้นมาแล้วมันก็กลับลงไปอีก ปลากระเบนนั้นมันจะชอบอยู่ก้นแม่น้ำครับ การที่จะดึงมันขึ้นมานั้นเหมือนกับการดึงที่อุดน้ำออกจากแม่น้ำรู้สึกเหมือนมันมีน้ำหนักมันมีน้ำหนักมากครับอาจจะอยู่ในต้นไม้หรืออาจจะอยู่ใต้ต้นไม้ มันพยายามใช้ความตัวใหญ่ของมันและกระแสน้ำเอาชนะผมนะครับ สิ่งที่ผมจะทำคือจะล่องเรือขึ้นไปต้นน้ำนิดหน่อยและผมจะใช้แรงดันจากอีกด้านหนึ่งซึ่งถ้ามันอยู่ในตอไม้ถ้าผมสามารถเปลี่ยนมุมได้โฮเซ่จะต้องหลีกเลี่ยงกระแสน้ำแรง หางของมันจะตีสายเบ็ด หางของมันจะตีสายเบ็ด กับปลาแบบนี้นะผมควบคุมไม่อยู่แล้วครับที่ผมทำได้ก็มีแต่การตอบสนองเท่านั้นเองนะ สามชั่วโมงเป็นการต่อสู้ที่ยาวนานที่สุดของผมเลยนะ ผมเคยสู้กับฉลามหัวบาตรแอฟริกาใต้ ยังใช้เวลาแค่ สองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ แหมแต่กับเจ้านี่ ใช้เวลาพอสมควรเลยทีเดียวครับ หลังกับแขนทั้งสองของผมตอนนี้น่ะ มันล้าไปหมดแล้วครับ นั่นมันปลานะครับ นั่นปลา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 เคลื่อนมาแล้ว แผนของผมใช้การได้ ต้องใช้กลยุทธ์นิดหน่อยไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มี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  ผมคิดว่ามันอาจจะติดอะไรบางอย่างเราจะเปลี่ยนมุมแล้วก็ค่อยดึงช้าๆดูนั่นสิ นั่นไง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 ดีมากดีมากดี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  ผมอยากเอามันขึ้นไปบนชายหาด ผมจะได้จัดการได้อย่างปลอดภัย แต่นั่นหมายถึงเราต้องดึงมันมาตามกระแสน้ำอีกสองร้อยหลา เราจะต้องดึงอีกสิบ สิบห้าฟุตจากฝั่ง ในขณะที่มันเหนื่อยผมก็ลากมันเข้ามาในที่ที่ผมต้องการได้ นั่นไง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  ท้ายที่สุด หลังจากการต่อสู้อันทรหดที่สุดของผมกับปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดแข็งแรงที่สุดและประหลาดมากที่สุดที่ผมเคยเห็นมา สิ่งที่ผมอยากจะทำกับเจ้าตัวนี้ก็คือ ดูที่หางของมันให้ชัดๆหน่อยครับ แต่ไม่ใกล้เกินไปนะครับมันเป็นปลาที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ ชูชูเดริโอไม่เหมือนกับปลากระเบนที่ผมเคยเห็นนะครับเนี่ย โอเค เอาละ ห้าสิบเกือบห้าสิบสามนิ้วเลยทีเดียวนะครับเนี่ย มันคงจะมีน้ำหนักเกินสองร้อยห้าสิบปอนด์แน่ๆแต่สิ่งที่ทำให้สัตว์ชนิดนี้ไม่เหมือนพันธุ์อื่นๆก็คือมันเป็นนักฆ่าที่มีอาวุธที่ร้ายแรงพอๆกับกระบองในสมัยกลางเหมือนกับกระบองที่มีตะปูสนิมติดเขลอะอยู่ด้วย ซึ่งหนามแหลมๆนี้ก็มีอยู่รอบตัวมันผมอาจจะต้องก้มลงไป เหนือตัวมันนะครับแต่ก็โอเคแล้วครับ อืม นั่นคือสิ่งที่ผมอยากดูครับ อ่า กระเบนตัวที่ตายแล้วถูกตัดหางออกไปแต่ว่าตัวนี้หางของมันยังอยู่ครบมีหนามอยู่สองแท่งตรงนั้น และจากที่มองดูนะมันมีจากทั้งสองด้านเลยนะครับเนี่ยยังยืดหยุ่นมากอีกด้วยนะ ผมไม่อยากเข้าไปใกล้มันแน่ๆครับ เอาละทีนี้ถึงเวลาที่จะปล่อยมันกลับลงน้ำไปแล้วนะครับผมปวดแขนมากเลย ผมตกปลามาราธอนมาสิบเอ็ดวันมันทำให้ผมเหนื่อยมากครับ สิ่งที่ผมทำน่ะมันมีความสำคัญมากเพราะว่านี่คือปลาผมชอบปล่อยปลาตัวเป็นๆแต่นี่คือปลาที่ชาวบ้านที่นี่ไม่จับมันมากินอยู่แล้วนะครับ ปลากระเบนตัวนี้เจริญเติบโตในน้ำจืด ใช่ไปซะไป ซึ่งจริงๆแล้ว มันไม่สามารถอยู่ในน้ำทะเลได้ ค่อยๆปล่อยปลาลงไปไม่เพียงแค่นี้นะครับ ผมไม่เห็นรูปร่างของปลาเลย แต่มันมีตัวที่ใหญ่มาก และมีลายอันน่าทึ่งอยู่ด้วยนะครับ มันจะต้องเป็นปลาในที่ที่แปลกที่สุดและปลาแม่น้ำนี่ก็มีขนาดใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับ ผมตกปลาในแม่น้ำทั่วโลกมาแล้วสี่ทศวรรษ แต่การตกปลาสัตว์ประหลาดแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ย มันทำให้ผมสงสัยว่า จะมีอะไรอย่างอื่นให้ผมค้นพบอีกบ้างหรือไม่